สวัสดีครับ พบกับรายการเก่งหลังเกมสรุปประเด็นเซ็ตนะครับ วันนี้วันที่ 6 เดือนมีนาปี 2025 นะครับ ผมนิคกิจนะครับ นักกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีนะครับ ภาพของ SET Index นะวันนี้เนี่ย พักตัวลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ลบไป 17.4 จุดนะครับวันนี้เนี่ยดัชนีลบไป 1.44% นะครับ วันนี้ดัชนีปิดตลาดที่ 1,189.55 จุดนะครับ มูลค่าการซื้อขายนะวันนี้อยู่ที่ 4.71 หมื่นล้านนะวันนี้เนี่ยบ้านเราถือว่าลงสวนทางกับประเทศส่วนใหญ่ในภูมิภาคเอเชียนะที่ ปรับเพิ่มขึ้นนะรับกระแส trade war ผ่อนคลายหลังจากที่ทางสหรัฐเนี่ยนะครับก็มีการเลื่อนการขึ้นภาษีนำเข้ารถยนต์ กับเม็กซิโกแคนาดาออกไปอีก 1 เดือนนะครับ แต่ถ้ามาดูเนี่ย SET Index เนี่ยปรับลงนะครับแรงกดดันหลักมาจากหุ้นในกลุ่มพลังงานนะครับนำโดยปตท.ปตท.สผ.นะอันนี้เนี่ยก็ลงตามราคาน้ำมันดิบนะที่อยู่ในทิศทางขาลงนะครับ ถัดมาจะเป็นกลุ่มค้าปลีกนะครับ CRC CPALL นะครับกลุ่มขนส่งนำโดย AOT นะครับแล้วก็กลุ่มโรงพยาบาลอย่างเช่น BH นะครับก็ Foreign Broker หลายแห่งเนี่ยทยอยปรับลด Target Price นะครับ ส่วนกลุ่มที่ปรับขึ้นนะครับและหนุนดัชนีเนี่ยนะครับคือกลุ่มชิ้นส่วนนะครับนำโดย Delta นะกลุ่มวัสดุก่อสร้างก็คือตัวปูนใหญ่นะปูนกลางแล้วก็กลุ่มปิโตรเคมีอย่างเช่น IVL นะครับ มาดูหุ้นที่เคลื่อนไหวโดดเด่นนะครับตัวแรกนะครับเซเป้นะวันนี้ลบไป 15.47% นะครับ ก็ราคาหุ้นเนี่ยปรับตัวลดลงแรงนะครับทางทีมกลยุทธ์เนี่ยก็เข้าฟังงาน Opp Day นะครับ โทนออกมาเนี่ยนะครับค่อนข้างจะลบนะครับ key highlight หลักมี 3 เรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือบริษัทเนี่ยมีการปรับลดเป้ารายได้นะจาก 15-20% เนี่ย เหลือเพียง 5% นะครับ year on year นะฮะ ซึ่งตรงนี้มันเป็นสัญญาณคำสั่งซื้อนะฮะว่าทิศทางยังชะลอนะ2นะครับ มีการเลื่อนแผนการเพิ่ม cap ออกไปจากกลางปี 2025 นะครับเลื่อนออกไปเป็นปี 2026 นะครับอันที่3นะครับ guidance เนี่ยนะครับดูเหมือนว่าแนวโน้มผลประกอบการ quarter ที่1นะครับในปีนี้เนี่ยยังมีทิศทางชะลอตัวนะครับ ถัดมานะครับมาดูในฝั่งของกลุ่มพลังงานนะครับวันนี้เนี่ยปตท.นะลบไป 4% นะครับปตท.สผ.ลบไป 3.21% นะครับปตท.นะครับก็มีประเด็นเรื่องขึ้นเครื่องหมาย XD นะครับแล้วก็กลุ่มน้ำมันเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยมีจิตวิทยาลบตามทิศทางราคาน้ำมันดิบนะครับ ถ้าเกิดอิงอย่างตัวราคาน้ำมันดิบ WTI นะก็ลบไป 2.6% นะครับลบเทรนยังเป็นขาลงนะครับก็แรงกดดันนะครับมาจากเรื่องเดิมนะครับก็คือเรื่อง trade war นะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือ supply น้ำมันในตลาดเพิ่มขึ้นนะครับตลาดเนี่ยก็กลับมากังวลเพราะว่าทาง OPEC Plus นะครับก็มีการ เตรียมแผนน่าจะเพิ่มกำลังการผลิตในเดือนเมษายนนะครับ ประกอบกับเมื่อคืนนี้เนี่ยนะครับ ทางสหรัฐก็มีการรายงานตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบนะครับ ก็ออกมาสูงเกินกว่าที่ตลาดคาดนะครับ ก็คือออกมา 3.6 ล้านบาร์เรลนะนี้มากกว่าตลาดคาด 600,000 บาร์เรลนะก็เป็นปัจจัยกดดันในฝั่งของหุ้นในกลุ่มพลังงานต้นน้ำนะครับ ถัดมานะครับมาดู AOT นะลบไปอีก 2.99% นะครับ ก็หุ้นยังเป็นทิศทางขาลงนะ ราคาหุ้นเนี่ยนะครับได้รับ sentiment เชิงลบจากข่าว นะครับ ทางทยเนี่ยมีการเบรกโอน 3 สนามบินก็คือสนามบินกระบี่ อุดร บุรีรัมย์ให้กับทาง AOT นะครับ ทางหลักทรัพย์กรุงศรีนะนักวิเคราะห์เรามีการประเมินว่าประเด็นตรงนี้ไม่ได้กระทบกับประมาณการและราคาเป้าหมาย เนื่องจากเราและตลาดเนี่ยยังไม่ได้รวมโอกาสจากการรับโอน3สนามบินข้างต้นเข้าในประมาณการนะครับแต่มองเป็น sentiment เชิงลบนะเพราะว่าการรับโอน3สนามบินเนี่ยเป็นโครงการที่เราและตลาดเนี่ยนะครับก็คาดหวังว่าจะเห็นความคืบหน้าในปีนี้นะครับแล้วก็มองว่าจะช่วยเพิ่ม capacity ให้กับ AOT อนาคตนะแต่อันนี้ก็อาจจะเป็นประเด็นที่ผิดหวังนะครับ ถัดมานะครับมาดูบางกอกแอร์เวย์นะวันนี้เนี่ยบวกไป 3.4% นะครับก็หุ้นเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นนะครับรับข้อมูลการประชุมวันนี้นะครับโทนออกมาค่อนข้างจะบวกนะครับ1นะครับ demand การเดินทางเนี่ยยังค่อนข้างจะดีนะครับ ประกอบกับภาคการผลิตนะครับถึงแม้จะยังไม่ฟื้นนะครับทำให้ข้อจำกัดด้านกำลังการให้บริการเนี่ยนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าเกิดมาดูราคาตั๋วเฉลี่ยและอัตราบรรทุกผู้โดยสารเนี่ยมีแนวโน้มที่จะดีต่อเนื่องในปี 2025 นะครับ แล้วก็อีกขาหนึ่งเนี่ยแนวโน้มกำไร quarter ที่1นะครับก็โตได้จากฐานปีที่แล้วนะครับ จากสถิติการบินในช่วง 1-2 เดือนแรกเนี่ยทำได้ใกล้ปีก่อนนะครับ และอีกปัจจัยบวกหนึ่งก็คือ ราคาน้ำมันดิบนะครับก็ทรงเนี่ยนะครับค่อนข้างจะต่ำกว่าปีก่อนนะครับ ถัดมานะครับกลุ่มเครื่องดื่ม OSP นะวันนี้เนี่ยบวกขึ้นมา 3.29% นะครับก็โทนการประชุมนักวิเคราะห์เนี่ยออกมาค่อนข้างที่จะเป็นบวกนะครับ ผู้บริหารเนี่ยนะครับก็มีการให้ความมั่นใจนะถึงการเติบโตของยอดขายนะครับเรา ดูจากทาง guidance เนี่ยนะครับก็คือคาดยอดขายเนี่ยจะโต mid single digit ในปีนี้นะครับโดย domestic beverage เนี่ยนะครับจะโต mid single digit แล้วก็ personal care บวก international energy drink เนี่ยนะครับจะโต high digit นะครับ2นะบริษัทก็ให้ความมั่นใจนะครับว่า gross margin เนี่ยนะครับสามารถ flat year on year ได้นะเพราะว่า personal care แล้วก็ธุรกิจต่างประเทศเนี่ยโตได้ดีกว่า นะครับมี margin ดีกว่าด้วยนะครับและอันที่3เนี่ยก็คือ ส่วนแบ่งการตลาดของ Energy Drink เนี่ยนะครับถึงแม้จะยังไม่มีการเปิดเผยนะแต่ยอดขาย year to date เนี่ยนะครับถือว่าดีขึ้น year on year นะในส่วนของเรื่องของส่วนแบ่งการตลาดเนี่ยนะทางบริษัทก็ต้องการที่จะเพิ่มขึ้น 5% นะครับ เรายังยืนยันคำแนะนำซื้อนะครับราคาเป้าหมาย OSP 16.5 บาทนะครับวันนี้เก่งหลังเกมสรุปประเด็นเซ็ตมีประมาณนี้ครับสวัสดีครับ